ดวงรายวันของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ 28 กันยายน 2566 นะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ คนที่เกิดวันอังคารวันนี้นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ หลายๆคนมีโอกาสได้เดินทางไกลในต่างประเทศนะคะ มีโอกาสได้เดินทางไกลในประเทศ หรือมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศ ช่วงนี้หลายๆคนมีเกณฑ์โยกย้ายย้ายบ้านย้ายงานนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องอดทนกับการงานพอสมควรนะคะ อาจจะเหนื่อยและหนักนะคะ ระวังปัญหาสุขภาพของตัวคุณเอง มีโอกาสพบหมอพบพยาบาลนะคะ ในช่วงนี้นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ ๆ เกิดขึ้นนะคะ หลาย ๆ คนนะคะ มีเกณฑ์โยกย้าย ช่วงนี้การเงินนะคะคล่องมือนะคะ อยู่ในช่วงของการหมุนเงินรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ ระวังสุขภาพของตัวคุณเองนะคะ ช่วงนี้พยายามทำบุญเสริมดวงนะคะ เติมน้ำมันตะเกียงไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้าน ทะเบียนรถและเลขท้ายบัตรประชาชนของคุณให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีเหลือง สีฟ้า สีแดง และสีเขียวให้โชคเลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 227 นะคะ 227 แล้วก็ 22 นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวย